สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้เอาเฟรม ยี่สิบเก้า นะครับผมมาใส่ล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผมแล้วก็โช้ค ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผมแล้วก็ที่เหลือนะฮะเป็นใบจานหน้า สี่สิบ นะครับแล้วก็หลัง สี่สิบสอง เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะนะฮะผมได้ทำการปั่นทางเรียบนะครับผมแล้วก็ขึ้นเนินขึ้นเขาระยะทางเนี่ยอยู่ที่เอ่อหกสิบ กิโลนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า จากที่ได้ปั่นล้อ ยี่สิบเก้า มาเนี่ยนะครับผมเอ่อมาจับล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยนะครับผมแล้วด้วยเป็นล้อ tubeless ด้วยนะครับแล้วก็หน้ายางเนี่ยกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับผมทำให้ในการปั่นเนี่ยเบามากๆเลยนะครับผมในการขึ้นเนินขึ้นเขาเนี่ยนะฮะจากที่ผมใช้ล้อ ยี่สิบเก้า นะครับผมล้อ ยี่สิบเก้า เนี่ยอ่าแล้วก็เป็นยางของ เอส ไฟว์ นะครับผมเป็นยางขอบลวดนะฮะ สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับผมในการปั่นขึ้นเนินขึ้นเขาเนี่ยค่อนข้างหนืดนะครับผมแล้วก็ทำให้ ตะคริวเนี่ยขึ้นได้ง่ายมากๆนะครับแต่มาจับล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วเนี่ยนะครับผมปั่นสบายเลยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะว่า ใส่ล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ไปแล้วนะครับผมแล้วก็โช้ค ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยนะฮะรถเนี่ยจะโหลดต่ำมาก หรือเปล่านะครับผม คลิปนี้นะฮะก็อาจจะเป็นทางเลือกนะครับผมสำหรับคนที่เบื่อล้อ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับอยากจะใส่ล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผมแต่ผมแนะนำนะฮะถ้าปั่นทางเรียบเนี่ยนะครับผมแนะนำนะล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ใส่พวกยางหน้ายางสัก สองจุดศูนย์ นะครับผมมันจะเข้ากับเฟรมนะครับผมมันทำให้ดูแบบ อย่างเงี้ยช่องช่องว่างมันจะเยอะเกินไป นะครับผมช่องว่างตรงเนี้ยนะ เนี่ย นะฮะมันมันจะเหลือเยอะเกินไปนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะใส่หน้ายางให้มันกว้างขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็เป็นกึ่งทางเรียบนะฮะจะทำให้การปั่นเนี่ยนะครับผม ค่อนข้างราบรื่นนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากได้ยางดีๆเลยก็แนะนำพวก Maxxis นะครับผมแล้วก็ Schwalbe พวกนี้ขึ้นไปเลยนะครับผมจะทำให้การปั่นนะครับผมดีมากๆเลยนะครับผมคลิปนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะฮะฝากกดแชร์และกด Subscribe นะครับผมฝากเพจกะทิพาปั่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ